จะ เล่าตำนานที่7อีกพระสูตรหนึ่ง ที่เรียกว่าโพชฌังคปริตร พระปริตร เกี่ยวแก่ เรื่องโพชฌงค์ ที่ มีแสดงว่า พระสาวก อาพาธ พระพุทธเจ้า ได้แสดงโพชฌงค์7ท่านฟัง เรื่องโพชฌงค์แล้ว ก็หายอาพาธ และพระพุทธเจ้าเอง ประชวรคราวหนึ่ง โปรดให้พระจุนทะ แสดงโพชฌงค์ ทรงสดับโพชฌงค์แล้ว ก็หายประชวร จึงได้ มีการ ประพันธ์โพชฌงค์7เป็นคาถาแสดงเรื่องดังกล่าวมา และก็ใช้สวด เป็นพระปริตร พระสาวก ที่อาพาธ ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ แสดงโพชฌงค์ ท่านฟังแล้วหายอาพาธนั้น ก็คือ ท่านพระ มหาโมคคัลลานะ และท่านพระกัสสปะ เมื่อท่านพระโมคคัลลานะ อาพาธ ในคราวหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็แสดงโพชฌงค์ให้ท่านฟัง อีกคราวหนึ่ง ท่านพระกัสสปะอาพาธ พระพุทธเจ้าก็แสดงโพชฌงค์ให้ท่านฟัง ท่านฟังแล้วก็หายอาพาธ ที่มีระบุไว้ ก็มีสองท่าน พระพุทธเจ้าเองประชวร ก็โปรดให้ พระจุนทะ แสดงโพชฌงค์ถวาย ท่านพระจุนทะแสดงโพชฌงค์ถวาย ทรงสดับแล้วก็หายประชวร มีตำนานเล่าไว้ดังนี้ และ คาถา ที่ประพันธ์สำหรับสวดแสดงเรื่องดังกล่าว ขึ้นต้นว่า โพชฌังโกสติสังฆาโตเป็นต้น ซึ่ง มีคำแปลว่า โพชฌงค์7ประการ คือสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์เหล่านี้ อันพระมุนีเจ้า ผู้เห็นธรรมทั้งสิ้น ตรัสไว้ ชอบแล้ว อันบุคคลมาเจริญธรรมให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อนิพพาน เพื่อความตรัสรู้ ด้วยความกล่าวสัจ จะนี้ ขอความสวัสดี จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้า ทอดพระเนตร เห็นพระโมคคัลลานะ และพระกัสสปะ เป็นไข้ ถึงทุกขเวทนา ทรงแสดงโพชฌงค์7ประการ ท่านทั้งสองก็เพลิดเพลินภาสิทธินั้น หายโรคในขณะนั้น ด้วยความกล่าวสัจจะนี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่าน ทุกเมื่อ ครั้งหนึ่งแม้พระธรรมราชา อันความประชวรเบียดเบียนแล้ว รับสั่งให้พระจุนทะเถระ แสดงโพชฌงค์นั้น โดย เอื้อเฟื้อ ก็ทรงบันเทิงพระหฤทัย หายประชวรไปโดยฐานะ ด้วยความกล่าวสัจจะนี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ก็อาพาธทั้งหลายนั่น อัน พระ มหาฤาษี หรือพระมเหสี คือผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ทั้งสามองค์ ละได้แล้ว ถึงความไม่บังเกิดเป็นธรรมดา หลุดจากกิเลสอันมักกำจัดแล้ว ด้วยความกล่าวสัจจะนี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ นี้เป็น คาถา ที่ประพันธ์ สำหรับสวด แสดงโพชฌงค์ทั้งเจ็ด อันจัดเป็น พระปริตร หนึ่ง และ รวมกันเข้าสองพระปริตร คือองคลิมาลปริตร กับโพชฌงคปริตร นับเป็นตำนานที่เจ็ด ว่าถึง การ ใช้ธรรมะ สำหรับ รักษาอาพาธ คือรักษาผู้ป่วย ให้หายจากอาพาธ แสดงตามทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า ประชวร บางครั้ง ทรงใช้ ธรรมะ เยียวยารักษา บางครั้ง ก็โปรดให้นายแพทย์รักษา คือ นายแพทย์โกมารภัจ ซึ่งได้ ถวายการรักษา พระพุทธเจ้า และพระภิกษุที่อาพาธ การ ให้นายแพทย์รักษา หรือให้หมอรักษา ก็เป็นเรื่องที่ปฏิบัติกันทั่วไป ส่วน การใช้ธรรมะรักษานั้น ที่มีแสดงไว้ บางแห่งแสดงว่า ทรงระงับอาพาธ โดยอธิวาสนขันตี อันแปลว่า ด้วยขันติ ความอดทน คืออธิวาสนะ ความอดกลั้น รับยับยั้ง ไว้ได้ กับ ทรง ใช้โพชฌงค์ทั้งเจ็ด สดับโพชฌงค์ทั้งเจ็ด จิต บันเทิงในโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ก็หายอาพาธ ก็มีแสดงไว้ ดังนี้ พิจารณาดู ถึง พุทธจริยาที่ทรงปฏิบัติ ก็จะพึงเห็นได้ว่า อาพาธบางอย่าง ทรงใช้อธิวาสนขันตี หรือว่าทรงพิจารณาโพชฌงค์เจ็ด หรือว่าสดับโพชฌงค์เจ็ด จิตบันเทิง อาพาธก็ระงับ อาพาธบางอย่าง ก็โปรดให้หมอรักษา ในข้อนี้ จึงแบ่งอาพาธได้สองอย่าง อาพาธที่ควรให้หมอรักษา ก็ให้หมอรักษา แต่อาพาธที่ ไม่จำเป็นจะต้องให้หมอรักษา ใช้ธรรมะรักษา ก็ทรงใช้ธรรมะรักษา ก็เพราะว่า อันอาพาธทางร่างกายนี้ แม้บังเกิดขึ้นทางร่างกาย แต่ก็เกี่ยวกับจิตใจ เมื่อจิตใจ มีความอดทนพอ ดังที่เรียกว่าอธิวาสนขันติ คือทนไป อาพาธก็หายไปเอง นั่นอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง จิตใจมีความบันเทิงในธรรม ปีติในธรรม สุขในธรรม ก็เป็นเครื่องระงับอาพาธทางกายได้ สำหรับอาพาธที่ เป็นวิสัยจะพึงระงับไปได้ดังนี้ ก็ใช้ธรรมะดังกล่าว แม้บุคคล สามัญทั่วไปในบัดนี้ บางคนก็ปฏิบัติอย่างนี้ เจ็บเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่าง ก็ไม่ยอมรับประทานยา ใช้ความอดทนเอา ก็หายไปเอง ในบางอย่างก็ ใช้ความเพลิดเพลินในธรรม อาพาธก็หายไปเองได้ แต่ว่าบางอย่างก็ไม่ได้ จะเป็นเพราะเหตุว่ากำลังจิตไม่พอก็ได้ ต้องให้หมอรักษา ต้องฉีดยาเป็นต้น พระพุทธเจ้าเองก็ใช้ ทั้งสองอย่างดังกล่าว และสำหรับ เรื่องโพชฌงค์นี้ คนไทยเราก็นับถือ เวลา เจ็บป่วยเป็นไข้ โดยเฉพาะมักจะต้องเป็นไข้หนักใกล้จะตาย แต่ก่อนนี้ก็นิมนต์พระไปสวดโพชฌงค์ให้ฟัง แต่ว่า โดยมาก คนไข้ที่นิมนต์พระไปสวดโพชฌงค์ให้ฟังนั้น มักจะเป็นคนไข้ที่เพียบหนักแล้ว ก็มักจะไม่หาย สวดโพชฌงค์ให้ฟังสักไม่ช้าเท่าไหร่ก็ถึงแก่กรรม ก็ดูเหมือนว่า ไม่ใช่มุ่งว่าจะนิมนต์พระไปสวดโพชฌงค์ให้หาย แต่เพื่อให้จิตใจของคนไข้ เข้าถึง พระรัตนตรัย ทำนอง บอกอรหัง ที่โบราณใช้กันมา ใกล้จะตายก็บอกอรหัง ให้คนไข้ได้ฟังได้ยิน เพื่อจิตใจจะได้มาตั้งอยู่ใน พุทธานุสติ ให้จิตใจผ่องใส ซึ่งจะหวังสุคติได้ ดังพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่า เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง คือจิตบริสุทธิ์ ก็หวังสุคติได้ ดังนี้ เมื่อก่อนนี้เคยใช้กันอย่างนี้ ในมัดนี้บางคน ไปเยี่ยมไข้เขาก็ให้สวดโพชฌงค์ให้เขาฟัง แม้ไข้ไม่มากนักก็ มี แต่ว่าแบบไข้ไม่มากนะสวดโพชฌงค์ให้ฟังนี่ก็มักจะหาย ไม่ใช่เป็นไข้ถึงตาย ถ้าไข้ถึงตายแล้วเราก็ไม่รอดหรอกแต่ว่า จิตใจก็อาจจะได้สรณะคือที่พึ่ง ได้ความบริสุทธิ์ดีขึ้น แต่ว่าตามเรื่องที่เล่าในตำนานของพระปริตรนี้ ก็เป็นไข้ที่อยู่ในฐานะที่จะพึงหายได้ แปลว่าไม่ต้องกินยาก็หาย ก็สวดโพชฌงค์ให้ฟังให้จิตใจบันเทิง เมื่อจิตใจบันเทิงแล้ว ร่างกายก็ สบาย ก็หายจากอาพาธนั้น เอานั่งขัดสมาธิ